และ สรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเราในพระวิหาร สรรเสริญความอาลัย ณสถานสูงชั้นสวรรค์ สรรเสริญพระเดชาในบรรดาสิ่งสรรสร้าง สรรเสริญฤทธิ์มหันต์ด้วยเสียงปี่และเสียงกลอง ไชโยโห่ร้องขึ้นให้ก้องกึกชัชวาล สรรพสิ่งมีวิญญาณร้องสรรเสริญเจ้าฟ้าดิน เสียงฉาบและเสียงฉิ่ง อย่าหยุดนิ่งเปล่งทำนอง ดินรวมขับร้องสองสรรเสริญสาธุการ สิริโรจนา พระบิดาแห่งราชิน พระบุตรสุดแรงฤทธิ์ พระจิตสิ้นตลอดกาล อา เมน ผู้ที่ตรากตรำงานช่วยเจือจุนเข้าสู่แดนนั้น มีความเหนื่อยทุน ให้เห็นเจ้าพระคุณ วันพระเสด็จมา Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ค่ะในโอกาส วันพรุ่งนี้นะคะที่เป็นวันเกิดของพี่อารีก็ขอ อาจารย์ปัญญาอวยพรพี่
แค่ในครอบครัว ครอบครัว เออ กินได้เลยกินได้ ครับ ครับก็ขอ อนุญาต สวัสดีคุณพ่อนะครับสวัสดีพี่อารีนะครับแล้วก็พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ไม่นึกว่าจะเจอกันเองในครอบครัวนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ดีนะพี่อารีเนี่ยนะครับโดยชื่อนะก็อารีนะครับอารีก็เป็นชื่อที่ เป็นเสมือน ภาพลักษณ์นะครับ พระนามของพระเจ้าที่บ่งบอกถึงความเมตตากรุณา นะครับแล้วก็พี่อารีเนี่ยยังมีชื่อเล่นอีกชื่อหนึ่งชื่อว่ารุ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คิดว่าพี่อารีเนี่ย ก็ เหมือนบทอ่านนะครับวันนี้ที่เราได้อ่านนะ พี่อารีก็พระเจ้าได้ทรงให้มาเกิดเพื่อเปิดความจริงนะว่านะครับพระเจ้านั้นเป็นองค์ความรักและองค์ความเมตตาเพราะฉะนั้นก็ขอพระองค์จะได้ประทานพระคุณพระพรสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับให้กับพี่อารีนะแล้วก็ขอพระองค์ทรงอยู่เคียงข้างพี่อารีแล้วก็ครอบครัวเสมอ Happy birthday to you.